สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่คลองแสนแสบปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ล่าสุดนี้ทุกคนทำเสร็จแล้วคนทางเดินแล้วก็นี่ กันตกนะครับ แล้วก็น้ำ คลองของของคลองแสนแสบนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ และจุดนี้เป็น ท่าเรืออโศกครับ สวยมากทุกคน นี่ครับเป็นมุมเมือง เป็นคลองในกรุงเทพมหานครนะครับผม นี่ เนี่ยครับผมกำแพงนะครับผมเขาก็ได้มีการ พ่นสีเป็นรูปต่างๆนะครับ บอกเลยว่าการปรับปรุงใหม่นี้ทำให้แบบผู้คน เดินได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมทั้ง เราสามารถเอาจักรยานมาปั่นได้นะครับผม ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็น่าจะแบบ อยากให้ผู้คนมาปั่นจักรยานหรือว่ามาเดินเล่นนะครับผม นี่ครับ ว้าวทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมจะมีแบบคนที่เข้ามาพ่นสี มาวาดรูปนะครับผม จุดนี้ โอ้ทุกคน ผมว่าชิลดีนะ หลีกหนีความวุ่นวายบนถนนนะครับผมมาเดินบน ทางเดินริมคลองแสนแสบนะครับผม ฟีลดีมากเลย อ่าทุกคนเราเราก็จะเห็นเรือนะครับผมบนคลองแสนแสบ ช่วงเวลานี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเลิกงานหรือว่า ช่วงเช้านะตอนไปทำงานโอ้คนจะแบบเยอะมากๆเลยนะครับผม สวยอ่ะทุกคน แถวๆนี้ก็จะเป็นคอนโดนะครับ สูงเลยทุกคน นี่ครับผมสวยจริง จุดนี้เป็น อุโมงค์ระบายน้ำอ่ะทุกคนนี่ นะครับผมเป็นท่อใหญ่ๆเลย สวยอะทุกคน ดูตรงนี้ เขามีการพ่นสีมีการวาดภาพต่างๆนะครับผม ฝีมือนี่สุดยอดจริงๆแต่ก่อนมันจะแคบกว่านี้นะครับผมสำหรับทางเดินอยู่ที่คลองแสนแสบมา หลังจากได้มีการปรับปรุงนะครับผม ก็สามารถเดินได้แบบสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมทั้งจักรยานก็สามารถมาปั่นได้แบบ สามารถหลบดีกันได้นะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปฝั่งนู้นทุกคน เพราะว่าจุดนี้มันจะเป็นคลองระบายน้ำหรือเปล่าเนาะนี่ ว้าว สุดยอด เอาจริงก็สามารถมาวิ่งได้นะ วิ่งตอนเย็นๆนะเออ ชิลดี ชิลดีครับเดี๋ยวผมจะเดินไปถึงจนจนถึงอ่าทททนะครับผม ตึกทททนะมันจะมีสะพานข้ามไปฝั่งตึกทททนะครับดูทุกคนน้ำในคลองนะครับผม ถ้าใครไม่เคยแบบมานั่งเรือบนคลองแสนแสบก็น่าจะตกใจน่าจะบาดเสียวอยู่นะครับผมนะเวลาแบบเรือมันแล่นผ่านกันนะน้ำมันจะกระเพื่อมแรงมากๆเลยโอ้เรือมาละโอ้โหน้ำซัดเข้ามาแรงเลยทุกคน คือน้ำซัดเข้ามาแบบรู้สึกได้อะทุกคนเวลาเรือแล่นผ่านนะ โหเสียง เสียงน้ำซัดเข้าไปแบบตรงไหนที่มัน มีรู ก็จะมีเสียงแบบนั้นนะครับ ฝั่งนู้นก็เสร็จเหมือนกันนะนะทุกคน จุดนี้เป็นท่าเรือครับ อ่าทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีก ข้ามคลองนี่ทุกคนมันจะเป็นคลองแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า คลองแสนแสบนี่เปลี่ยนไปเยอะไหมนะครับผม คนที่ เคยมาหรือว่าคนที่เคยอยู่นะครับผมก็ ฝากคอมเมนต์ผมด้วยนะครับว่า คลองแสนแสบสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบหก มันเปลี่ยนไปเยอะไหม ก็จะเห็นว่า คนเขาจะมาปั่นจักรยานหรือว่าขี่สกูตเตอร์ เพราะว่ามันสะดวกสบายมันชิลมากกว่านะครับผม ข้างหน้าจะมีสะพานข้ามไปฝั่งโน้นอีกนะ ส่วนใหญ่สะพานแถวนี้มันจะเป็นสีเขียวครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผม ผมจะ เลี้ยวซ้ายนะครับผม ว้าว ถึงและจุดนี้ จุดนี้จะเป็นสะพาน ข้ามไปอีกฝั่งเดี๋ยวผมไปคือไปยืนอยู่ข้างบนทำไมจุดนี้มันสวยจัง จุดนี้สวยมากครับ อ่าทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูมาทุกคนมาอัปเดตนะครับผมภาพบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่คลองแสนแสบปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมก็ถือว่าทางเดินนะครับผมกว้างมากขึ้นนะครับผมสามารถเดินได้สะดวกสบาย นะครับ โอเคทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ